ครับหลังจาก ที่ เราได้ เขียนภาษาล้านนาเป็นแล้วนะครับอืม ทีนี้เราจะเอาไปเผยแพร่ให้คนอื่นได้รู้ได้อ่านตัวเนี่ยนะครับ มันก็คง ยากลำบากพอสมควรนะครับ เพราะว่าคนที่รู้ภาษาล้านนานั้นมันมีน้อยนะครับ หมื่นคนนี่จะมีสักคนเหรอครับคนเมืองเนี่ยนะฮะ คนทั่วไปบ่อู้ถึงละนะครับ ทีนี้เราจะเอาไปให้คนอื่นได้รู้ได้อ่านได้อ่านตัวเนี่ยมันก็คงยากลำบากพอสมควรนะครับ เพราะนั้นก็ ในปีสองแปดนี้เปิ้นถึงมี ข้อตกลงนะครับ ในการปริวรรตภาษาล้านนานะครับได้แบ่งออกเป็นสามรูปแบบนะครับ ก็คือแบบที่หนึ่งนะครับก็คือเอาภาษาไทยมาปรับเทียบนะฮะอักษรนะฮะปรับเทียบ แล้วเขียนออกมาเนี่ยบันทึก แล้วก็ตามเครื่องหมายต่างๆวรรณยุกต์ต่างๆอย่างเอามาทุกเครื่องหมายนะครับ เพราะฉะนั้น อ่ามันก็ เปิ้นจะเอาใจในในการแปลลักษณ์ศิลาจารึกนะครับเอกสารสำคัญโบราณนะครับ อ่าไอ้ส่วนนี้เราเหมือนยุ่งไปยุ่งนะครับอ่าส่วนที่สองนะครับแบบที่สอง ก็คือการยืมเอาภาษาไทยมาเหมือนกันนะครับมาปรับเทียบแล้วก็ประกอบคำขึ้นมาแบบภาษาไทยนะครับ อ่าก็ ตอนก่อนๆก็ได้ แนะนำไปแล้วนะครับอ่าว่าการเขียนแบบภาษาปริวรรตแบบที่สองนะครับอ่าก็ มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับอ่าเพราะว่าภาษาไส้ในมันเป็นภาษาอักษรละอ่า เป็นอักษรไทยนะครับแต่มาปรับเทียบเป็นอักษรล้านนาแต่คนอ่านมันจะยุ่งยากนะครับเขียนง่ายนะครับมา แต่ จะเอาไว้ให้คนที่เป็นหูภาษาล้านนาเท่านั้นอ่านนะครับมา วันนี้เราจะมาอู้ถึงเฉพาะ ภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับมาอันนี้ก็คือคนให้คนทั่วไปนะครับได้อ่านนะครับ ภาษาปริวรรตแบบที่สามนี่ครับก็คือหลักการก็คือฟังเสียง อ่าตำบลเนี่ยนะครับ ภาษาล้านนาเพิ่นอ่านว่าใดนะฮะเอาภาษาไทยสะกดไปตามนั้นนะครับอ่า ตามหลักการภาษาไทยทุกประการอ่านตามหลักภาษาไทยทุกประการนะฮะ แต่ก็ยังว่านะครับมันก็ยังมีข้อ จำกัดอยู่หลายประการนะครับอืมเพราะว่า ระบบการผ่านเสียงในภาษาไทยกับภาษาล้านนามันบ่เหมือนกันนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราก็ ดัดแปลงนะครับมันจะต้องดัดแปลง สี่ห้า จุดนะครับอืม เพื่อให้ อ่าฝรั่งมังค่าหรือคนไทย อื่นใดที่มาจากต่างถิ่นนะครับเพื่อมาอ่านได้เรียบร้อยแล้วเพื่อได้สำเนียงล้านนาเลยนะครับอ่า อ่าเรามาดูเลยนะครับ หลักการก็คืออ้าวเอาภาษาไทยมาเขียนนะครับอ่า ฮ่วมกันฮักษาอ่าได้ยินแล้วนะครับอ่า เอาเอาฟังทางบนบนนะครับฮ่วมนะครับ ฮ่วมนะครับอ่าฮ่วมก็ฮอนกฮูกนะครับอ่าฮ่วมนะครับ อ่าฮ่วมนะครับอ่าเนี่ยฮ่วมนะครับฮ่วม ฮ่วมกันนะครับอ่ากันนะครับ ฮ่วมกันนะครับอ่าอันนี้มันกันนะครับอ่าฮ่วมกันมันต้องใส่ไม้จัตวานะครับอ่าอย่างเงี้ยนะครับอ่า ตัวกอไก่นี่เป็นอักษรกลางในภาษาไทยนะครับสามารถผันได้กู้เสียงนะครับอืมกจดตดตบปอนะครับอ่ามีเก้า อักษรนะครับมีเก้าตัวนะครับอ่า เป็นอักษรกลางนะครับ ฮักษานะครับฮักษา ร่วมกันฮักษานะครับอ่าฮักษามันก็ต้องฮอนกฮูกนะครับฮักนะครับ ฮักษานะครับมาฮักษาฮักษาก็คือรักษานั่นนะครับมาฮักษาอ่าร่วมกันฮักษาอ่าอย่างนี้นะครับ อ่าเป็น คนที่ไหนมาถ้าเพื่อนอ่านตามหลักภาษาไทยก็เพื่อก็จะอ่านร่วมกันฮักษาอย่างนี้นะครับอ่า เอานะเอาเข้าเนื้อเรื่องเลยนะครับมานะครับมา อ่ามาได้ยินเสียงมาแล้วภาษาไทยเพื่อเอียดนะครับมาเตอนะครับมาเตออ่า สระเอะนะครับเตอะนะครับตอเต่าอ่า เตอะนะครับเตอะนะครับอืม อย่างนี้มันเตอะนะครับเสียงเอกนะครับเตอะนะครับเตอะอ่าเตอะก็ใส่ไม่ตีเข้าไปครับอืม อ่าเตอะนะครับอ่าเอียเตอะนะครับมาเตอะ ต้องอ่านมาเตอะนะครับมาเตอะ ใส่ไม่ตีไปนะมาเตอะตัวเต่านี่ก็เป็น อักษรกลางเหมือนกับกอไก่นะครับอ่ากจดตดตบปอนะครับอ่ามาเตอะนะสองตัวนะครับมาเตอะ มาเตอะมาเตอะ มาห่วมมา มา มาห่วมห่วมก็ตัวฮอนกฮูกนะครับห่วมนะครับ ห่วมก็คือร่วมนั่นแหละครับอ่าห่วมนะ มาห่วมฮักษานะครับมาได้ยินเสียง ฮักษาแล้วก็มันต้องฮอนกฮูกนะครับฮักษา อ่าฮักษาของนะครับของ ของนะของภาษาไทยเบอร์เขียนนี่นะของดีนะฮะดีมันเหมือนกันกันแล้วไปนะครับในเหมือนในภาษาไทยนะครับ ของดีล้านนานะครับล้านล้านนานะครับ ภาษานะครับภาษา ภาษา ภาษาคนเท่านะครับอ่าคนในภาษา ไทยอ่าได้ยินเสียงว่าคนนะอันนี้ก็คือคนนะครับอ่า อ่าคนเฒ่านะครับคนเฒ่า นะครับอ่าในพื้นใน ในพื้นฐานของภาษาล้านนาเปิ้นคนคนเฒ่านะครับอ่าเปิ้นออกเสียงโทพิเศษนะครับคนเฒ่านะครับ อ่าบ่ใจบ่ใจ อ่าถ้าเอาเอาอย่างนี้เขียนมันแค่เท่านะครับเท่า มันบ่สามารถที่ จะขึ้นไปถึงเสียง อันนี้มันเสียงโทนะครับเท่าตัวนี้นะเท่าตัวนี้นะ เอาไป ใส่เสียงไม่โทแล้วครับมาเท่านะครับมามันเท่านะครับมามาอ่ามันมาได้นะมันเท่าไปเลยนะเท่านะเท่าเท่านะครับมัน เพราะนั้น ภาษาล้านนาทางเหนือแล้วพื้นฐานแล้วเท่ามันต้องใจตัวถอถุงนะครับ ไม่โทนะครับมา ตาม ตามหลักภาษาดั้งเดิมเบิ้ลนะครับอ่า แต่ตัวนี้เมื่อเขียนเป็นภาษาไทยแล้วมันอ่านแค่ เสียงโทพิเศษเต้าตัวตะกี้นะครับมาเท่านะครับอ่าตัวเนี้ยมันอ่านเต้ากันนะครับมา อ่าเนี่ยเท่านะครับ อันนี้ก็เท่าอันนี้ก็เท่านะครับอ่านเต้ากันเลยนะครับอ่านอ่านเต้ากันนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับอ่ามันเขียนอย่างไรมันจะฮื้อไปเท่า ตามเสียงเปิ้น ภาษาล้านนาดั้งเดิมเปิ้นมันมันเปลี่ยนไปมันได้เลยนะครับมันมีเพราะว่าในภาษาไทย เปิ้นมันมีวรรณยุกต์โทพิเศษมาฮื้อนะครับอ่า มันมันมีนะครับภาษา เพราะฉะนั้นอืมผมถึงได้เอาจุดนะครับดัดแปลงนะเอาจุดประดับไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อฮู้ไว้ว่าอ๋ออันนี้นะครับอ่าวรรณยุกต์โทพิเศษแล้วนะครับอ่า อ่า ถ้ามีจุดอย่างนี้อ่านว่าเท่า นะครับอืมเท่าตัวบนปุ่นวนอ่าถ้าผมมีจุดว่าได้อ่านว่าเท่านะครับเท่าอ่าเท่ากับตัวตัวเนี้ยนะครับอืม อ่าอ่านว่าเท่านะฮะถ้าผมมีจุดนะฮะอ่านเท่านะฮะถ้ามีจุดนะครับ อ่ามีจุดอ่านเท่า ตัวบนบนบนอ่าเห็นไหมฮะถ้าเขียนสไตล์นี้นะครับสามารถผ่านได้กู้เสียงเลยนะครับ เท่าฮะเสียงโทพิเศษนะครับอ่า ไปตามหลักการนะครับไปนะครับอ่าฟังเลยนะครับมาป้นว่าไปเขาใจปอปลาเลยนะครับไปตามนะครับอ่าไปตามนะครับ อ่าอันนี้มันตามอะฮะมันตามเขียนอ่าตามมันใส่ไม้จัตวาแหละครับตาม หลักนะครับหลักการนะครับอ่า อ่าอันนี้มันหลักนะครับเสียงเอกนะฮะเห็นไหมสะกดตามภาษาไทย จะให้มันเป็นหลักนี่ได้ใส่ไม้จัตวาแหละครับ หลักการนะครับอืม อ่าการนะความจริงในภาษาล้านนาเปิ้นเปิ้นอ่าดั้งเดิมมันเขียนอย่างอี้ก็ได้นะครับนอนหนูนะตัวหน้าเนี่ยแต่เวลาเขาเขียนเป็นภาษาไทยนะก็ใช้ ใช้รอเรือแหละครับอ่า เขาอันนี้มันภาษาไทยเขียนเลยนะครับอ่าไปตามหลักการอันนี้มันการนะเอาการนะการก็อย่างนี้นะครับใส่ไม้จัตวา ไปตามหลักการนะบัวลานนะครับบัวลาน อ่าบัวอ่าบัวลานนะครับบัวลานอ่า บัวลานแบบเบ้านะครับอ่าตัวนี้อ่านว่า มันไม่ใช่บัวหานนะครับมา อ่านว่าบัวลานนะครับบัวลานเพราะเพราะว่าตัวละตัวนี้อ่านเป็นรอเรือนะครับเป็นรอเพราะว่ามันเป็นคำบาลีนะครับมาถ้าเป็นบาลีบัวลานนะก็ ออกเสียงละนะครับอืมถ้าเป็นคำชาวบ้านอ่านออกเสียงฮะนะครับมาอย่างนี้นะครับมาตามหลักการล้านนาบัวลาน แบบ แบบเบ้านะครับมาเบ้าอ่าอันนี้มัน อ่าอย่างนี้มันเหมือนกับเท่าเนี่ยนะครับแบบเดียวกันนะเบ้า ถ้าเราเขียนเป็นภาษาไทยมันก็ได้แค่เบ้านะครับมันไม่มีสิทธิ์ที่จะไปไปเบ้า ตัวบน ไป ตัวภาษาล้านนาบนปุ้นมาได้นะครับมาบัวลานแบบเบ้านะครับเบ้า เบ้าใส่จุดไปเนี่ยตามสไตล์ผมนะมันก็ได้กู้เสียงนะครับจะเอาเบ้าหรือเบ้าล่ะครับอ่าจะเอาเบ้าหรือเบ้าล่ะครับมาเอาเบ้าใส่จุดเข้าไปนะเบ้านั่นนะครับมา ได้ อ่าได้เสียงโทพิเศษแล้วนะครับอ่า ใส่จุดเข้าไปได้นะครับถ้าไม่ใส่แล้วครับได้ได้นะฮะ ตามอ่านแบบภาษาไทยได้นะครับอ่าถ้าใส่จุดได้เห็นไหมครับ ได้วางนะครับวาง แนว แนวเนา อ่าในภาษาไทยเป็นแนวเนาเปิ้นเปิ้นมีวอสะกดด้วยเนาเนาวะอย่างเงี้ยนะ อันภาษาละนาเปิ้นอาจจะบ่มีก็ได้อันนี้เขาบอกเขาบ่ได้เขาเอาหูฟังหรอกครับหูฟังแล้วสะกดเขียนไปตามภาษาไทยนะครับ แต่ก็ยังว่ามันก็มีดัดแปลงอยู่หลายประการนะครับเพราะว่าจะให้คนอื่นได้อ่านตัวเนี่ยให้มันได้สำเนียงล้านนาเลยนะฮะมันก็จะต้อง มันก็จะต้องทำนะครับอ่าเอานะครับ เอา เอาไว้นะครับไว้อ่าอันนี้แบบเปลี่ยนแปลงกับ เขียนไปตามภาษาไทยเลยนะครับอันใดที่เขียนได้ตามภาษาไทยก็เขียนได้นะครับ อันใดที่มันเสียงมาได้ก็ดัดแปลงนะครับอ่าเป็นนะครับอ่าอันนี้มันเป็นเห็นไหมครับอ่า เป็นนะอันนี้จะใส่ไม้ตะคู่มันก็เป็นอยู่ดีนะครับอ่าเป็นอ่ะเป็นก็ใส่ไม้จัตวาเข้าไปนะครับเป็นนะฮะเป็นเป็นตับนะครับ อ่าอันนี้มันตับนะครับอืมตับ ตับก็ใส่ ไม้จัตวาล่ะครับนะครับอ่าอันนี้มันขับแถมแล้วนะครับขับแถมแล้วขับก็ใส่ไม้จัตวาแหละครับอ่า ขับเข็นนะครับอ่าอันนี้มันเข็นอยู่แล้วนะครับอ่าอันนี้มันเข็นนะฮะเข็นเป็นตับขับเข็น ลาน อ่าหลานอยู่แล้วหลานเหลนนะครับอ่า หลานเหลนอ่าเหลนนะหลานเหลนอ่าหลานเหลนนะได้ อ่าเสียงโทพิเศษนะครับโทพิเศษก็ได้อันนี้มันได้นะครับได้ อ่า ใส่จุดไปตามสไตล์ผมได้เห็นไหมครับอ่าเขียนได้ถึงได้ถึงได้นะครับอ่าจะเอาแบบใดนะครับใจนะครับ อืมใจอ่าใจ ใจมันต้อง จอจานนะครับอ่ามันไม่ใช่ใช้นะครับอ่าใจเสียงตีนะครับใจ ใจ จอจานก็เป็นอักษรกลางนะครับกจดตดดปบปอนะครับมาสืบ สืบปลายหน้าสืบปลายนะครับมาได้ยินเสียงปลายมันต้องปอปลาแหละครับปลายนะครับ ปลายหน้านะครับ หน้า หน้าเสียงโทพิเศษนะครับหน้า อันนี้หน้า หน้า เสียงโทเขียนแบบไทยนะครับ อ่านแบบไทยนะครับมา ไม่ใช่เขียนแบบไทยแล้วอ่านแบบเมืองนี่ไม่ใช่นะฮะไปเปิบอ่านแบบเมืองคนอื่นเพิ่นหูเรื่องแล้วครับคนทั่วไปผมหูเรื่องเพิ่นจะต้องอ่านตามหลักภาษาไทยนะครับ สืบไป หน้าอันนี้หน้าหน้าหน้าก็ใส่จุดไปแหละครับมาใส่จุดไปหน้า มันบังคับเลยนะครับเมื่อไผ่ก็จ้างเนี่ยมาอ่านก็ต้องอ่านหน้านะครับยาวนะครับ อ่าตัวยอยักษ์นี่ อ่าถ้าเป็นตัวยอยักษ์โดดๆนี่ต้องอ่านว่ายาวนะครับยอนะครับอ่าอันนี้เหมือนกันนะครับอ่าถ้าเป็นอยก็ออกอ่านเป็นยอยักษ์ไทยนะเหมือนกันนะครับอ่าจะต้องบังคับนะครับเพราะว่ามันระบบ อืม ในภาษาล้านนาแล้วตัวอักษรยอในภาษาไทยมันบ่มีนะครับอืมเพราะฉะนั้นเราต้องยืมตัวยอยักษ์นี่มันเป็นตัวยอนะครับ ถ้ายอออกเสียง อ่ายอมันก็อยนะครับไปเป็นอยเมินนะครับ ยาวเมินนะครับยาวเมินนะฮะ ภาษา ภาษาป้อ ป้ออุ้ยนะครับมาได้ยินเสียงป้อแล้วมันปออ่า อ่าต้องปอปานะครับปอนะครับมาปออ่า ปอนะครับมาปอปาเป็นอักษรกลางนะครับกจดตดตบปอนะครับมา ปอนะครับป้ออ่าป้อกับไม้โทนะครับอย่างเงี้ยป้ออ่าป้อแป้ป้อปอ ป้อนะครับป้ออ่าถ้าเอ๊ะอันนี้มันจะสับสนกับป้อก็อย่าง อ่าป้อมันเสียงโทพิเศษนะครับอ่าใส่อย่างนะป้อลำป้ออ่าลำป้ออ่าเห็นไหมครับลำป้ออันนี้มันป้ออ่าอย่างเงี้ยนะครับมา เขียนได้กู้เสียงนะครับอ่าว่าจะเอาเอาที่มันมีความหมายอย่างนั้นนะครับอ่าป้อนะครับอันนี้ป้อ สะกด อ่าได้กู้เสียงนะครับอุ้ยนะครับอุ้ยอ่าอุ้ย อุ้ยใน ภาษาล้านนาเนี่ยเปิ้นเปิ้นเขียนได้กำนี้มันจะอุ้ยก็ได้อุ้ยก็ได้นะครับอ่าอุ้ย อันนี้เอาเขียนเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ อ่า ถ้าเป็นภาษาปริวรรตก็เขียนอย่างอี้ได้นะครับอ่าเพราะว่าไม่โทนะครับ แต่ถ้าอันนี้มันอ่าน อ่า ออ่างเป็นอักษรกลางนะครับในภาษาไทยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นอ่านแบบภาษาไทยก็ได้แค่อุ้ยนะครับอุ้ยอ่าเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นภาษากำอู้เลยนะครับเป็นภาษาไทยเขียนอ่านแบบภาษาไทยนะครับอุ้ยนะครับอ่าอุ้ยเนี่ย อันนี้อุ้ยครับต้องไม้ตีนะครับอืมไม้ตีนะครับอืม อุ้ยนะครับอ่าอุ้ยถ้าเขียนแบบ ภาษากำอู้ต้องไม้ตีนะครับอุ้ยนะครับอ่าลุย ลุยเลยอืม ลุยเลย อ่าลุยเลยอย่านะครับอ่าตัวนี้อยแล้วนะเห็นไหม ตัวอยเนี่ยอ่านเป็นยอยักษ์ไทยนะอ่านว่าอย่านะครับอย่าเห็นไหมอย่าอย่าเขิน อ่าอย่าเขินนะครับลุยเลยอย่าเขินนะ งิกนะครับงิกอ่างิกอ่ามันความจริงมันอ่านงิกก็ได้นะอ่านมันต้องอ่านงิกอะครับเพราะเป็นตัวงะนะครับ เป็นตัวงะนะต้องอ่านว่างิกนะครับอ่า มันไม่ใช่เป็นกำตายนะครับมา แต่กำนี้มันเป็นกำตายนะครับอ่า เพราะว่าเป็น อ่าอะกันย้อนเป็นสระนะครับ อ่างอกนะครับอ่าถ้าเอามาใส่ไม้ซัดมันก็เป็นงอกนะครับอ่า เขาจะอ่านว่างิกงอกอ่างอกอ่ะงิกงอกอันนี้มันงิกงอกอ่ะงิกงอกอ่ะ ใส่มาอย่างนี้นะครับงิกงอก อืม งอกอ่างอกก็ได้งอกงอกอ่า ถ้าถ้างอกอ่าถ้างอกมันก็ อ่า งิกงอกอ่า อ๋องอกมันเขียนได้นะครับงอกมันก็ เอาเอาตัวงะเขียนนะครับอ่าตัวงะเขียนมันงอกครับงอกนะครับอ่า งอกนะครับอ่า งอกงอกถ้าถ้าถ้าเป็นอ่า ถ้าจะเขียนงอกมันก็ อ่าอีงอกนะฮะงอกนะครับอ่างอกเห็นไหม อ่าอ่า นี่อีงอกนะครับอ่าถ้าเอามาใส่ไม้ซัดนะครับไม่ถ้ามาใส่ไม้ซัดมันเป็นงอกนะครับอ่า ถ้ามาใส่ไม้ซัดนะครับอ่า อ่าอีงอกนะครับงอกฮะงิกงอกนะครับอ่างิก งิกงอกอ่าเขาเอาเขาจะเขาเอางิกงอกเขาใส่ไม้ซัดเข้าไปงิกงอกนะ อ่าเป็นงิกงอกงิกงิกงิกงอกนะครับงิกงอกนะครับอืมงิกงอก แต่ภาษาไทยอันนี้มันเขียน เป็นงิกนะครับเป็นเสียงเอกนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราก็อันนี้มันเป็นภาษากำอู้นะครับให้คนอื่นได้อ่านมันต้องงิกอย่างนี้นะครับ งิกนะครับอ่าทีนี้ อันไม้ใจคู่นั่นนะครับอ่าถ้าจะอี้มันอ่านเป็นงอกเงือกได้อันเป็นกระมูนะครับเอางิกงอก งิกงอกอีแน่นอนมันนึกงอกนะครับมันไม่มีไม้จัตวากำกับหรอกครับมาเพราะว่ามันเปิ้น จึงออก เสียงจัตวานะครับอ่า งิกงอก ปลา ปลาเพลินนะครับเพลิน อ่าเพลินในภาษาล้านนาเปิ้นเปิ้นเอาเอาเอาตัวพระเขียนนะครับอ่า เฮา เฮา เขียนภาษาไทยแล้วเฮาเอาภาษาเอาตัวตัวนี้ก็ได้นะครับความจริงมันต้องเพลินนะครับแต่ อ่ามันต้องเพลินนี่เนาะพระปลาเพลินเนี่ยปลาเพลินแต่แต่ ในภาษาล้านนาเปิ้นเหมือนลั่นลิ้นนะเอาเพลินนะครับเพลินเพลินปลาเพลิน ของ บ่า เก่ากี้อ่าเก่ากี้เสียงโทพิเศษจำได้ครับมากี้อันนี้มัน กี้กี้มันต้องเอาจุดเติมเนี่ยกี้นะครับอ่าเห็นไหม <coughs> ถ้า เขาสะกดไว้แล้วเนาะกี้ ก็ไกลเป็นอักษรกลางนะครับ กี้ กี้นะครับอ่าเสียงโทปกตินะครับอ่ากี้เหรอกี้กันเนี่ยกี้อ่า กี้อ่า กี่ฮะได้กู้เสียงแล้วนะครับอ่าจะเอาถ้ามีจุดประดับไว้นะมันได้หกเสียงเลยนะครับอ่ากี้กี่กี้กิ๊กกี่เนี่ย อ่าใส่ไม่ซ้ำนะ อ่าได้นะครับอ่านี่ก็คือ การเขียนอ่า ภาษาปริวรรตแบบที่สามแบบฉบับอ่าของผมนะครับอ่า สามารถผ่านผ่านได้กู้เสียงนะครับ คือคนทั่วไปได้อ่านได้เลยนะครับเพื่อมันได้เป็นเสียงเลยนะครับอ่าเห็นไหมครับ <coughs> ลองลองมากอยเลยนะครับ อ่าลองมากอยเลยนะเวลาคน คนไทยหรือฝรั่งมาค่าเข้ามาอ่านมันก็จะต้องได้เสียงเลยนะครับอ่า มาเตอะ มาเตอะ มาห่วม ฮักษา ของดีล้านนา ภาษาคนเท่า ไปตามหลักการ โบราณแบบเบา ได้วางแนวหนาว เอาไว้ เป็นตับขับเข็นลานเล่นได้ใจ สืบไปหน้า ยาวเมิน ภาษาป้ออุ้ย ลุยเลยอย่าคืน งิกงอกป่าเพินของบะเก่ากี้ งิกงอก ป่าเพินของบะเก่ากี้ ก็เป็นจะนี้แล